เริ่มต้นกันด้วยเรื่องของวันหยุดกันบ้างนะคะ หลังจากที่ภาคอื่นๆมีวันหยุดกันไปแล้ว ครั้งนี้จะเป็นวันหยุดราชการประจำภาคตะวันออกนะคะ ซึ่งวันนี้คณะรัฐมนตรีค่ะได้กำหนดให้วันที่ 28 ธันวาคม 2564 ซึ่งเป็นวันพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ให้เป็นวันหยุดราชการประจำภาคตะวันออก ซึ่งประกอบไปด้วย 8 จังหวัดค่ะ ก็คือจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด นครนายก ปราจีนบุรี และจังหวัดสระแก้วค่ะ โดยวันพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ เป็นวันหยุดราชการประจำภาคตะวันออก เนื่องจากพื้นที่ภาคตะวันออกเป็นเส้นทางและฐานพักแรม ซึ่งสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงใช้เพื่อรวบรวมกำลังพล ฝึกอาวุธ และสะสมเสบียง ก่อนจะทรงยกทัพเข้ายึดเข้ากรุงศรีอยุธยานะคะ เพื่อกอบกู้อิสรภาพค่ะ นั่นก็เป็นวันหยุดของภาคตะวันออกนะคะ ส่วนวันหยุดประจำปีหน้าค่ะ 2564 วันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะ ก็รับทราบภาพรวมในวันหยุดราชการประจำปี 2565 จำนวนรวมทั้งสิ้น 19 วันนะคะ และก็ยังให้ความเห็นชอบนะคะกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษจำนวน 4 วัน ได้แก่วันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคม วันศุกร์ที่ 29 กรกฎาคม วันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม วันศุกร์ที่ 30 ธันวาคม เพื่อให้มีวันหยุดยาวต่อเนื่องกันในแต่ละช่วงเชื่อมโยงกันกับวันหยุดประจำสัปดาห์นะคะ จะเป็นปัจจัยให้กระตุ้นการเกิดการเดินทางและส่งผลดีต่อการค้าการท่องเที่ยวเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศนะคะ โดยเฉพาะภาคธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจบริการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 รวมทั้งเป็นการสนับสนุนการเปิดประเทศเพื่อรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะ กรณีที่หน่วยงานใดมีภารกิจในการให้บริการประชาชน หรือมีความจำเป็น มีราชการสำคัญในวันหยุดราชการดังกล่าวที่ได้กำหนดหรือนัดหมายไว้ก่อนแล้วนะคะ หากยกเลิกหรือเลื่อนจะเกิดความเสียหาย ก็ให้หัวหน้างานหรือหน่วยงานนั้นพิจารณาตามความเหมาะสมได้เลยค่ะ สำหรับวันหยุดราชการ 19 วัน แล้วก็วันหยุดเพิ่มพิเศษอีก 4 วันนะคะ เดี๋ยวกวางจะส่งรายละเอียดให้อีกที ซึ่งเดิมก็คล้ายๆกับปี 64 ค่ะ